เพราะตอนตกภวังค์จริงๆมันไม่อาจจะอยู่ในภาวะที่รู้อะไรได้ทั้งนั้น นะอันนี้เป็น ความรู้ของพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าที่ทรงรู้แล้วก็มาประกาศให้พวกเราได้รู้ตาม เพื่อแสดงให้เห็นว่าจิตนี้ไม่มีการขาดอารมณ์ มีการรู้อารมณ์อยู่ตลอดเวลา นะ แต่ว่าในทางโลกคำว่าภวังค์นะก็ไปใช้อีกความหมาย นะ เมื่อวานนี้เองมั้งหนังสือให้เด็กอ่านผมมัน สนุกสนานอะไรนักหนาก็มาพลิกอ่านดูบ้าง ก็ปรากฏว่า มีคำพูดอย่างเงี้ยเกลื่อนกล่นนะ เข้าไปหา อาจารย์ นะไปถึงแล้วก็ไม่อาจจะพบอาจารย์ ได้เพราะอาจารย์กำลังเข้าฌาน จดถึงภวังค์ว่างั้น ถ้าเข้าฌานจดถึงภวังค์จริงแล้วก็เป็นนั้นว่าอาจารย์หลับนั่นเองนะ นะอันนี้ก็ไปใช้อย่างนั้น นะ แต่ว่าเด็กอ่านแล้วมันรู้ว่าแม้เข้าฌานถึงที่จริงๆทำนองนั้น นะครับไม่อาจจะรับรู้ ใครไปใครมาเรื่องราวอะไรต่างๆได้ นะ ทีนี้ นะถ้าหากว่าจะไปรู้อารมณ์อื่นนอกเหนือจากกรรมกรรมนิมิตคตินิมิตก็ต้องอาศัย ช่องทางออกไปรับรู้ เขาเรียกว่าทวารมีหกอย่าง มีจักขุทวารเป็นต้น เอาละครับเริ่มเรื่องทวารได้แล้วต่อไปนี้ <laughs> การจำแนกทวาร ชื่อว่าทวารในทวารระสังคหะ มีหกอย่างคือจักขุทวารหนึ่งโสตทวารหนึ่งฆานทวารหนึ่งชิวหาทวารหนึ่งกายทวารหนึ่งมโนทวารหนึ่ง ในทวารหกอย่างนั้นพึงทราบว่าจักขุนั่นเองชื่อว่าจักขุทวาร โสตะเป็นต้นก็ชื่อว่าโสตทวารเป็นต้นโสตฆานะชิวหากายะ นะ โสตทวารชิวหาทวาร อะไรอีก กายอาคานะทวารก่อนโสตคานะชิวหากายะถูกแล้ว คานะ ทวาร นะชิวหาทวารกายทวาร ส่วนมโนทวารท่านกล่าวว่าได้แก่ภวังค์ นะภวังค์ในที่นี้คือภวังคุปัจเฉทะนะไม่ใช่ภวังค์ทุกดวง นะครับ นะท่านทั้งหลายจะเห็นว่าพอภวังคุปัจเฉท วิถีจิตทางมโนทวารนะครับ ซึ่งบรรทัดที่สองนะครับ เห็นไหมครับ มโนทวาราวัชนะจะเกิดขึ้นปลาลบอารมณ์ ภวังค์ต้องขาดสายก่อน นะคือว่าต้องปรากฏภวังคุปัจเฉทะนี้ ขึ้นแล้วก็ดับไปเสียก่อน มโนทวาราวัชนะจึงเกิดได้ ถ้าไม่มีภวังคุปัจเฉทะภวังค์ก็เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปสืบต่อกันเรื่อย ก็ไม่มีวิถีจิต นะมีแต่ภวังคจิต แต่พอจะขึ้นวิถีอ้าว ภวังค์ต้องขาดสาย นะภวังค์สุดท้ายที่เรียกว่าภวังคปัจเฉทะจึงเป็นเหมือนช่องทาง ให้มโนทวารวิถีจิตเป็นไป จึงชื่อว่ามโนทวารไป นะ เพราะฉะนั้น มาดูคำอธิบายกันอีกทีหนึ่ง คำอธิบายการจำแนกทวาร การสงเคราะห์คือรวบรวมทวารทั้งหลาย และจิตที่เป็นไปทางทวารเหล่านั้นชื่อว่าทวารสังคหะ นะ คำว่าทวารมีวัจนัตถะ ความหมายของคำว่า อันนี้ท่านปรับให้เข้ากับธรรมะ เปลี่ยนจากความหมายที่ ระบุถึงประตูตรงๆที่ว่ากิจสองอย่างคือการเข้าการออกเป็นไปในที่นี้เพราะฉะนั้น ที่นี้ เรียกว่า ทวารนะครับ ให้เข้ากับเรื่องวิถีจิตเลยทำวัจนะถะสมัยว่าอาวัชนาทีนางอรูปธรรมานังปวัตติมุขภาวะโตทวารานิวิยาติทวารานิ แปลว่าจักขุเป็นต้นชื่อว่าทวารเพราะมีความหมายว่าเป็นเหมือนประตู เพราะความเป็นช่องทางแห่งความเป็นไปของนามธรรมทั้งหลายมีอาวัจนจิตเป็นต้น นะ เป็นช่องทางทวารนะแปลประตู ช่องทางนะครับนี่ก็เป็นช่องทางแห่งความเป็นไปของนามธรรมทั้งหลาย คืออะไรคืออาวัชนะจิตเป็นต้น ดังนี้ ได้แก่เป็นช่องทางแห่งความเป็นไปของวิถีจิตทั้งหลายนั่นเอง เพราะว่าจิตเมื่อจะพ้นจากความเป็นภวังค์และเป็นไปโดยความเป็นวิถีจิต ย่อมเป็นไปโดยอาศัยธรรมมีจักขุเป็นต้นเหล่านี้เป็นช่องทาง เพราะเหตุนั้นธรรมมีจักขุเป็นต้นเหล่านี้จึงเรียกว่าทวารแปลว่าประตูหรือช่องทาง มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจใครจะไต่ถามบ้างไหมครับ ยังไม่มีว่าไปก่อนนะครับ คำว่าจักขุนั่นเองชื่อว่าจักขุทวาร นะที่ท่านพูดไว้อย่างนี้นะครับมีคำอธิบายยังไง ความว่าจักขุประสาทนั่นเอง จักขุในที่นี้คือจักขุประสาทนะ ชื่อว่าจักขุทวารในทางศาสนาจักขุประสาทนั้น นะเป็นความผ่องใสของมหาภูตรูป แวววาวสามารถที่จะรับกระทบ รูปารมณ์คือภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าได้ อยู่ตรงกลางใจตาดำนะครับ นะ ที่เหลือไม่ใช่จักขุประสาทนะ เขาเรียกว่าสสัมภาระจักขุ แปลว่าจักขุ พร้อมทั้ง เครื่องประกอบนะครับ หลายอย่างนะเป็นตาขาวเป็นไอ้ที่เขาพูดว่า อะไรบ้างอะ ล้วนแต่สัมภาระ จักขุทั้งนั้น แสบตา นะครับ ตาเป็นโรคตาแดง นะ โกรธซะจนตาเขียวอะไรอย่างนี้นะครับ นะพูดรวมๆไปเขาเรียกว่าสัมภาระจักขุ ไม่ได้หมายถึงประสาทตาแค่ทีเดียวประสาทตาอยู่เฉพาะตรง กลางใจตาดำ นะกลางไอ้ ลูกตาดำเท่านั้น <coughs> ซึมซับอยู่ตรงนั้นนะครับ <coughs> ถึงที่เรียกว่าโสตประสาทก็ทำนองเดียวกัน เป็นรูปธรรม จึงปรากฏชัดเจนอยู่ในปริเฉท6นะครับที่เราจะเรียนนะเพราะเรื่องรูปเนี่ยท่านไปกล่าวไว้ในปริเฉท6 <coughs> เนี่ยตกลงว่า จักขุทวารนะคือจักขุประสาทนะครับ คำว่าโสตะเป็นต้นคือโสตประสาทเป็นต้นชื่อว่าโสตทวารเป็นต้น โสตประสาทก็ชื่อว่าโสตทวาร เป็นช่องทาง ให้ เราได้ยินเสียง นะครับ แล้วก็ คานประสาทก็เป็นคานทวารเป็นช่องทางให้เรารู้สึกต่อกลิ่น นะที่โชยมา แล้วก็ชิวหาประสาทก็เป็นชิวหาทวาร เป็นช่องทางให้เรารู้สึกต่อรส นะครับที่ลิ้มนะ แล้วก็กายประสาท ก็เป็นกายทวารให้เราได้รู้สึกต่อเย็นร้อนอ่อนแข็ง ที่มาถึงกาย นะครับ ก็วัจนัตถะความหมายของคำว่าจักขุเป็นต้นได้กล่าวแล้วในคำอธิบายอเหตุกจิตในปริเฉทที่หนึ่ง นะ ประสาทตาทำไมถึงเรียกว่าจักขุนะครับ นะ <coughs> ก็มาจากธาตุในภาษาบาลีอะไรไปโน่นนะครับ <coughs> นะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้ความหมายของคำก็ไปเปิดดูในปริเฉทที่หนึ่งเองนะ ในที่นี้ก็ขอให้ทราบแค่ว่า คือประสาทตา คำว่าส่วนมโนทวารท่านกล่าวว่าได้แก่ภวังค์ ความว่าภวังค์ที่เป็นไปในลำดับก่อนหน้าแต่อาวัจนะจิตเห็นไหม ต้องภวังค์ที่เป็นไปก่อนหน้าอาวัจนะจิตคือมโนทวาราวัจนะนะ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า บรรทัดที่สองนะครับภวังค์ภวังค์ภวังค์ภวังคจารณะ นะไหวภวังคบัต คุปัจเฉทะไหวเหมือนกันแต่ไหวเป็นครั้งที่สอง ตัดกระแสภวังค์ก็เลยเปลี่ยนชื่อเสียว่าภวังคุปัจเฉทะไป พอดวงนี้เกิดขึ้นดับไปคราวนี้ วิถีจิตเป็นไป นะครับจับตั้งแต่มโนทวาราวัจนะไปถึงตถาลัมปนะดวงที่สอง แล้วก็ สิ้นสุดนะครับตกภวังค์ตามเดิมนะครับ โดยเหตุนี้ท่านจึงบอกว่ามโนทวาร นะไม่ใช่มโนทวารวิถีจิตนะ มโนทวารเฉยๆนะครับ มโนทวารก็คือตัว นี้เองนะครับเพราะปรากฏว่าถ้ามโนภวังคุปัจเฉทะ เกิดเมื่อไหร่ดับไปต่อจากนั้นไปจะต้องเป็นวิถีจิตที่เรียกว่ามโนทวารวิถีแน่นอน นะครับ ไม่มีหรอกครับภวังคุปเฉทะเกิดแล้วต่อไปก็ยังเป็นภวังค์อีกไม่ขึ้นวิถีไม่มี นะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้น ท่านก็จะไม่กำหนดชื่อไว้ว่าภวังคุปเฉทะ ที่กำหนดชื่อไว้อย่างนี้ก็แสดงว่ามันจะเกิดเป็นขณะสุดท้ายหยุด นะสิ้นสุดไปต่อจากนั้นไปจะเป็นวิถีจิตนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องผ่านภวังคุปเฉทะก่อน นะจึงจะวิถีจิตจึงจะเป็นไปได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ภวังคุปเฉทะซึ่งในที่นี้ท่านเรียกว่า ได้แก่ภวังค์ที่อยู่ในลำดับก่อนหน้าตัวมโนทวาราวัชนะซึ่งเป็นต้นวิถี นะครับ ว่านี้คือมโนทวาร นะเป็นอันว่า สำคัญอยู่ที่ตัวนี้นะครับวิถีจิตจึงเป็นไปเพราะฉะนั้น มโนภวังคุปเฉทะนี้จึงเรียกว่ามโนทวาร เพราะเป็นเหมือนช่องทางให้มโนทวารวิถีจิตได้เป็นไปนะครับเกี่ยวกับว่าตัวต้องผ่านทุกตนนะถ้าไม่มีตนเกิดขึ้นก่อน นะครับก็ไม่มีมโนทวารวิถีออกไปรู้อารมณ์ที่มาถึงคลองทวารนั้น นะครับ ทีนี้ไอ้แถวบนนะครับเป็นตัวอย่างของ ปัญจทวารวิถีจิตแต่ยกเอามาทวารหนึ่งคือจักขุทวารวิถีนะครับ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าวิถีเริ่มต้นที่ปัญจทวาราวัชนะจนกระทั่ง มาสิ้นสุดที่ตถาลัมพนะดวงที่สองนี้มันก็เหมือนกับมโนทวารวิถีคือว่าจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อมีภวังคุปเฉทะ เกิดขึ้นดับไปซะก่อน นะถ้าจิตยังเป็นไปโดยเป็นภวังค์ปกตินะครับวิถีจิต นะทั้งหมดนี้ก็ยังเกิดไม่ได้ แล้วทำไมไม่เอาภวังคุปเฉทะ ว่าเป็น ทวารของปัญจทวารวิถีทั้งหมดทั้งห้าวิถีนะจึงในตัวนี้ในที่นี้ยกตัวอย่างจักขุทวารวิถี ที่เกิดขึ้นมานะ เห็นภาพ นะหรือว่าเอาภาพรูปเป็นอารมณ์ภาพนั้นก็เรียกว่ารูปารมณ์นะครับ ทำไมไม่เหมือนกัน ในเมื่อต้องผ่านภวังคุปเฉทะด้วยกันจึงจะเป็นไปโดยความเป็นวิถีพ้นจากภวังค์ ตอบว่าสำหรับทางปัญจทวารนี้นะครับไอ้ความสำคัญ นะไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงภวังคุปเฉทะ ขึ้นอยู่กับประสาท นะครับ ถ้าท่านไม่มีประสาทตาสมมติว่าอย่างนี้นะครับ นะก็ไม่มีรูปารมณ์ที่มาถึงครองประสาทตา นะที่จะกระทบ เป็นเหตุให้กระทบกระเทือนทำให้จิตหวั่นไหวจนกระทั่งจิตวิถีจิตเป็นไป นะ ต้องเป็นคนมีประสาทตาก่อน ไอ้ที่ภวังค์เกิดไหวอะไรขึ้นมาก็เพราะว่า มีรูปารมณ์มากระทบประสาทตา นะครับ เพราะฉะนั้น มันยังมีขั้นตอนก่อนหน้านั้นคือว่าต้องมีการกระทบประสาทตาซะก่อน นะจึงมีความไหวของภวังค์แล้วก็เป็นปัจจัยให้วิถีจิตต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้ความสำคัญจึงไม่ได้อยู่ที่ภวังคุปัจเฉทะอยู่ที่ประสาท นะครับ นะซึ่ง ไม่น่าจะคิดให้มากมายลองไม่มีประสาทตา นะ จะเห็นภาพได้ไหม ลองไม่มีประสาทหูจะได้ยินเสียงได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นประสาทตาประสาทหูเป็นต้น จึงเป็นทวาร เป็นช่องทางให้ไปรู้รูปบ้างเสียงบ้าง เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นจึงสำหรับทวารห้าจึงขึ้นอยู่กับประสาทแต่มโนทวารเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับประสาทเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับไอ้ตัวนี้โดยตรง นะอย่างนี้ สมมุติว่า นะ เราเกิดนึกถึงอะไรก็ตามนะครับ นะพูดง่ายๆว่ากำลังเรียนอยู่ก็ฟุ้งซ่าน จะส่งใจไปไหนก็ไม่รู้ นะครับในเวลานั้นอารมณ์ที่เรารู้อยู่ จะรูปก็ตามเสียงก็ตามกลิ่นก็ตามนะครับ ไม่ได้มากระทบประสาทอะไรหรอกนะ เราได้แต่ส่งใจนึกถึงไปเอง นะครับรู้ด้วยมโนทวารวิถีจิต นะเห็นไหมครับว่าไม่มีประสาทก็รู้ได้ ขอให้ทราบว่าเป็นเพราะ ตัวนี้ตัวเดียวภวังคุปัจเฉทะไม่นะฮะไม่เกี่ยวกับประสาท สมมติ ว่าเราเป็นคน ประสาททั้งห้าเสียหายหมดเลยซึ่งมันเป็นไม่ได้เป็นเรื่องสมมตินะครับเสียหายไม่รับรู้อะไรเลย นะแต่เราก็จะรู้อารมณ์ได้สักว่านึกไปทางใจ นะครับ อันนั้นอันนี้นึกไปทางใจก็เป็นมโนทวารวิถีจิตล้วน นะครับ อะไรเป็นทวารก็ภวังคุปเฉทะนี่แหละภวังค์มันคอยขาดสายอยู่เรื่อยแล้วก็เป็นเหตุให้จิตของเราขึ้นวิถีไปรู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้กันอยู่เรื่อย อันนี้ไม่เกี่ยวกับประสาท นะ ขึ้นอยู่กับ ตัวภวังคุปเฉทะนี่เป็นสำคัญ นะครับไม่เหมือนอย่างไอ อารมณ์ ไม่เหมือนอย่างทวารห้าข้างต้นนะครับขึ้นอยู่กับ อะไรนะปัญจทวารวิถีจิต วิถีจิต ทางทวารห้าข้างต้นถึงขึ้นอยู่กับประสาทเป็นสำคัญ เพราะว่าปัญจทวารวิถีวิถีจิตทางปัญจทวารนั้น นะรู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันอย่างเดียว กำลังลืมตาดูกำลังเงี่ยหูฟังอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยประสาทแน่นอนจึงจะรู้ได้ นะครับจึงจะรู้ได้ เวลานี้ลืมตาอยู่ทำไมเห็นล่ะ นะเห็นนะมันขึ้นวิถีแล้ว นะครับทำไมเห็น ก็ต่อเพราะมีประสาทตา นะครับ ฟังเสียงอยู่ในเวลานี้ซึ่งเป็นปัจจุบันทำไมได้ยินเพราะมีประสาทหู นะครับ พอท่านได้ฟังธรรมได้ยินแล้วอย่างนี้ ท่านยังไปนึกไปถึงบ้านกลับไปบ้านนะครับตึกตรองถึงธรรมที่ท่านได้ยิน เวลานั้นอารมณ์นั้นเป็นปัจจุบันหรือเปล่า พ้นแล้วใช่ไหมครับแต่นึกถึงได้ ตอนนั้นเกี่ยวกับประสาทหูไหม นะ ระหว่างทางไปเจอ ประสบอุปัตวเหตุก่อนจะถึงบ้าน นะ ทำให้หูหนวกไปไม่ได้ยินแต่ไปถึงบ้านก็นึกได้ ไอ้เสียงที่เคยได้ยินก่อนหน้านั้น นะครับชี้ให้เห็นชัดยิ่งขึ้นไปอีกว่ามันไม่เกี่ยวกับ ประสาทหูแล้ว นะครับ ก็ได้ยินได้นะนั่นด้วยทางใจล้วนๆนะ มโนทวารวิถีจิตเป็นไปนะครับ เพราะมโนทวารวิถีจิตรู้อารมณ์ที่เป็นอดีตก็ได้ที่เป็นปัจจุบันนั้นก็ได้ที่เป็นอนาคตก็ได้หรือที่เป็นบัญญัติ พ้นจากกาลก็ได้หรือเป็นปรมัตถ์ที่พ้นจากกาลคือพระนิพพานนั้นก็ได้ นะ มโนทวารวิถีจิตรู้อารมณ์ได้เยอะแยะมากมาย นะครับ นะ สำหรับ ทวารห้า นะไม่มี ความแปลกอะไรกันระหว่างบุคคลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพาลหรือบัณฑิต มีประสาทตาก็เห็นด้วยกัน มีประสาทหูก็ได้ยินด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น นะความแปลกกันระหว่างพาลกับบัณฑิตวิถีจิตทางมโนทวารนะ <laughs> นะเป็นอย่างนี้นะครับ นะถ้าพาลเห็นมันก็เป็นอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าหากว่าบัณฑิตเห็นก็เป็นอย่างหนึ่ง คือว่าเห็นแล้ว นะครับ มาถึงมโนทวารพาลคิดรู้สึกไปอย่างหนึ่ง นะเห็นแล้วนะครับพอถึงมโนทวารบัณฑิตคิดบัณฑิตรู้สึกก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกัน นะ ความประเสริฐของบุคคลนะ ขึ้นอยู่กับไอ้มโนทวารนะเป็นจิตทางมโนทวารเป็นสำคัญ นะครับ พระพุทธเจ้าที่เรา บูชาท่านนะครับเคารพท่านนับถือท่านเห็นท่านเป็นบุรุษผู้ประเสริฐสุดในโลก นะเพราะอะไร นะเพราะท่านตาท่านเห็นอะไรดีชัดกว่าเรา เพราะว่าหูท่านแม้ประสาทหูท่านดีฟังอะไรเสียงอะไรชัดกว่าเราเปล่าเลย นะครับ เพราะมีคุณธรรม นะครับ ที่ท่าน อบรมเจริญทำให้เกิดได้ คนอื่นไม่อาจจะทำให้มีได้เป็นได้เหมือนอย่างท่าน อย่างพระญาณที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้เป็นต้น นะครับล้วนแต่เป็นบทบาทของวิถีจิตทางมโนทวารทั้งสิ้น นะครับ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายไม่ได้แปลกกันนะครับ <coughs> เป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจใครจะไต่ถามบ้าง <coughs> ครับผม โสตวิญญาณ ไม่ใช่อันเดียวกันเด็กครับโสตประสาทนั้นมันรูปประธรรม โสตวิญญาณนั้นมันนามธรรมคือจิต นะแต่ว่าจิตอันนี้ นะอาศัยโสตประสาทเกิดขึ้น เป็นที่อาศัยด้วยเป็นทวารด้วยประสาท นะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยกัน นะครับ อย่างเราหลับสนิทเรามีไหมโสตประสาท มีไม่ได้ชำรุดเสียหายนะครับแต่ว่าเรามีโสตวิญญาณไหมไม่มี เพราะถ้ามี มันก็ยังไม่หลับอะสิ <laughs> ถ้าเวลานั้นมีโสตวิญญาณก็เป็นอันว่ายังไม่หลับนะครับไปได้ยินนั่นได้ยินนี่นะครับ นี่คือความต่างกัน จักขุประสาท ไม่ใช่จักขุวิญญาณ แต่ว่าจักขุวิญญาณจะมีก็แก่คนที่มีจักขุประสาท จักขุประสาทนั้น ไม่พิการไม่ชำรุด นะเป็นที่ตั้งที่อาศัยเป็นทวารให้จักขุวิญญาณนี้ได้เกิดขึ้น นะเพียงแต่ว่าวิญญาณพวกนี้จะเกิดขึ้น นะไม่ใช่เกิดขึ้นตามลำพังตนดวงเดียว นะเห็นไหม นะครับ จักขุวิญญาณเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม ดับไปแล้วเป็นชุดเลยสัมปติชนะสันติรณะโวตปนะ ล้วนแต่อาศัยประสาทตาเป็น ทวารด้วยกันเป็นช่องทางด้วยกันนะครับรู้อารมณ์เดียวกัน นะความจริงตั้งแต่ปัญจทวาราวัชนะปรารภอารมณ์ คือรูปารมณ์นั้นให้แก่จักขุวิญญาณแล้วเริ่มตั้งแต่ดวงนี้แล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าหากไม่มีจิตดวงนี้ปรารภรูปารมณ์ให้นะครับจักขุวิญญาณก็ไม่ อาจจะเกิดขึ้นมาเห็นรูปารมณ์นั้นได้ นะเป็นปัจจัยสืบต่อกันไปอย่างเงี้ยนะครับจนถึงสิ้นสุดวิถีตถารมณะดวงที่สอง นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> ประสาททั้งหลายนะเป็นรูปธรรม ครับ
ความแตกต่างของชวนะในปัญจทวาร วิถีของบัณฑิตกับพาลต่างกันไหม
โอ้ ความแตกต่างของชวนะ ทางปัญจทวารวิถี ระหว่างบัณฑิตกับพาลต่างกันไหม ก็ต่างกันแต่มันไม่ชัด นะ ที่ต่างกันนั้นก็เกี่ยวกับว่า ไม่ได้เป็นเพราะการอบรมในปัจจุบันอะไรอาศัยปัจจัยในอดีตส่งมาอย่างเดียว ตามความคุ้นเคยกับอารมณ์ พอได้อารมณ์อย่างนี้นะครับบัณฑิตสั่งสมมานาน นะก็เกิดสติก็เกิดปัญญา แต่พาลเนี่ยสั่งสมของตนมาอีกแบบหนึ่ง นะครับ ไม่ทันได้วินิจฉัยเลย นะว่าเป็นอะไรไม่ทันได้รู้เลยว่าเป็นหญิงเป็นชาย นะไม่ทันได้รู้เลยว่าเขาเรียกว่าอะไรเกิดโลภะเกิดโทสะอะไรได้โดยง่ายแล้ว ชินมานะครับสั่งสมมาในลักษณะนั้น นะเพราะฉะนั้นไม่ควรจะเอา ไอ้ของที่ชินมาเป็นเครื่องวัดนะครับมันไม่มีประโยชน์มันของแล้วไปแล้วนะต้องเอาในปัจจุบันเพราะในปัจจุบันเนี่ยมันเลือกได้ นะทำไว้ในใจโดยประการอื่นได้ไม่ให้เกิด นะครับความยินดียินร้ายไม่ให้เกิดกิเลสแต่ไม่ทำ นะนั่นผ่าน นะ แต่ถ้าบัณฑิตท่านทำท่านมีโยนิโสมนสิการนะครับ แทนที่จะเกิดกิเลสอย่างนั้นท่านก็เกิดกุศลไปเกิดสติเกิดปัญญาไปนะ หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อน เราก็ต้องหยุดไปแค่นี้หมดเวลานะครับพักกันสัก10 นาที15 นาทีเดี๋ยวมา